เล่นน้ำเจ้า กะเทยกะเทยก็มีหัวใจ ว่ากันล้ำไป จะได้บ่กึดพ้องกา กะเทยก็คน ดิ้นรนหาเลี้ยงชีวา ตั้งแต่เกิดมาบ่เคยจะว่าฮือไผ กะเทยนี่นาเกิดมามีกรรม จาดแล้วได้ทำเวรกรรมอะยังเอาไว้ เกิดมาจาตินี้ มีปมด้อยตั้งใจ ตัวเป็นป้อใจ แต่ใจใครเป็นแม่ยิง ชีวิตกะเทย มีแต่คนเย้ยหยาม สังคมประณาม มันน้อยใจจริงๆ เสียจาติเกิดมา สายตาสังคมทอดทิ้ง ยอมรับความจริง สิ่งที่มันเป็นไป เขาว่ากะเทยเป็นแห่งราตรี เสื่อมศักดิ์เสื่อมสี ถูกเขาย่ำยีมากมาย คืนคมรันทด เก็บกดเอาไว้ภายใน เวรกรรมปาไป บาใจใครเป็นกระเทย ชีวิตกระเทย มีแต่คนเย้ยหยาม สังคมประณาม มันน้อยใจจริงๆ เสียจาติเกิดมา สายตาสังคมทอดทิ้ง ยอมรับความจริง สิ่งที่มันเป็นไป เขาว่ากระเทยเป็นแห่งราตรี เสื่อมศักดิ์เสื่อมสี ถูกเขาย่ำยีมากมาย คืนคมรันทด เก็บกดเอาไว้ภายใน เวรกรรมปาไป บาดใจใครเป็นกระเทย เจ้า อากาศมันฮ้อนนะเจ้าก็เลยมาเล่นน้ำนะเจ้า ตอนนี้น้องโอเดตอยู่ พัทยา ชลบุรี ประเทศไทยนะเจ้า เล่นคนเดียว ม่วนคนเดียว แจ้น้ำคนเดียว หนีร้อนก็ต้องเล่นน้ำนะเจ้า เป็นกระเทยเฒ่าละเหงาอกงอมใจ ใครได้ปอใจมาเป็นผัวอีปี บ่าวน้อยบ่าวใหญ่ บ่าวใหม่บ่าวจี หน้าตาดีๆ เป็นผัวปีบ่น้อง ปีกะเทยเฒ่าละคอยเฝ้าใจมอง ใครมีกู้คองมาร่วมห้องเต็มที บ่าวน้อยบ่าวจี เป็นผัวปีบ่น้อง กดโทรศัพท์ตกน้ำนะเจ้า ตัวอีนะเจ้า โอเด็ตเจ็ดสิบ รายงานสดจากพัทยาชลบุรีประเทศไทยเจ้า